เนี่ยผมเด็กผีมาระเบิดศาลนะครับผมตามครับ เนี่ยผมเอง โอ้โห รถมาไอ้เหี้ย เราขอเข้าไปเช็คกันดูข้างในก่อนครับมา ตามมา โอ้ยเป็นไงบ้างครับ โอ้โห ผมมีของมาฝาก บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมบาสโดคนเดิมที่เดิมอันนี้ลูกใหญ่กว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวเปิดกันเลยนะครับ
เอายามาให้ศาลกินนะผมถ่ายบนเที่ยถ่ายนู่นดิ
เยี่ยมบาส
ดี อุ้ย
แล้วกูจะมาอัดอะไรอ่ะ
ไปเลย ไปเลย
ใช่ป่ะ
ชี้หน่อย
จังลำเลย
อืม